เอาละครับผม อุ้ย ตัวใหญ่ส่ำไหนนะครับ ผลงานเหยื่อปูนะครับ เบิ่งกันครับผม อุ้ย เหยื่อปู โอ้โห ตัวงามนะครับ นี่ เช้านี้นะครับ ตัวแรกแหกมัน คุณครับ ตัวนึงครับ ติดอยู่คุณครับ เอา ตัวใหญ่ครับ เอา ดึงแล้ว ดึงแล้ว มา มา โอ้ ตัวนี้ไหม โอ้ ตัวที่สองนะครับผม กินต้มปลานำกันนะครับผม โอ้ ต้มปลาค่อใหญ่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บ่าวยาม E-san city ครับผม มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดนะครับผม ครับผม เป็นปลานะครับ มื้อนี้ก็มาคือเก่านะครับผม แก่งเลิงจานนะครับ มื้อนี้เหยื่อปูนะครับผม แก้มือ เป็นอีปูน้อยนะครับ บ่าวยามก็ขุดมานะครับผม เริ่มเลยครับ วิธีการก่อปูนะครับผม จะก่อบนมุมนะครับ ไปเลยนะครับผม ใส่ปูมันจับอยู่ง่าไม้นะครับ ตามง่าไม้ง่าหญ้านี่แหละ โอเคครับ เสียบง่ายครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ให้ปูมันไต่นะครับ ไต่อยู่เพียไม้เพียหญ้านะครับผม ให้มันขยับจักหน่อย เดี๋ยวปลามาเห็นก็กินแล้วครับผม เอา มื้อนี้มันหมานเด้อ เวลามาขออยากกิน เบิ่งจากทำเลนะครับผม ผมก็โอเคอยู่นะครับ เบิ่งจากทำเลผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับผม มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ปูน้อยนะครับผม เกาะอยู่งาไม้นี่ครับจักน้อย นะ นี่ครับ รอแต่มายามน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไปเรื่อยก่อนนะครับ ครับในปลา เหยื่อปูเหยื่อปู นี่หมาน้องมันกันเหมือนกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มายามเบ็ดนำกันนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งผลงานเหยื่อปูนะครับผม บรรยากาศยามเช้าก็เย็นๆนะครับผม ไปลุ้นนำกันนะครับ เมื่อคืนนี่ก็ผมก็มายามมันบ่ถึกนะครับ ได้กบตัวหนึ่งนะครับไปถ่ายทำให้พี่น้องมานะครับผม คุบเอากบก็ได้ เช้านี้ก็มาลุ้นปลา เบิ่งผลงานเหยื่อปูเขานะครับ ว่าสิหมานส่ำใด เช้านี้ก็บรรยากาศหนาวๆนะครับผม โอ้ อันนี้บ่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แช่ไว้นะครับ เหยื่อปูต้องใช้เวลาอย่างน้อยนะครับ บรรยากาศบ่น่าจะพลาดนะ อันครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับผม อุ้ย ตัวใหญ่ส่ำใดนะครับ ผลงานเหยื่อปูนะครับ เหมือนกันครับผม อุ้ย เหยื่อปู โอ้โห ตัวงามนะครับ เช้านี้นะครับ ตัวแรกแหกมัน คุณครับ ตัวหนึ่งครับ ติดอยู่คุณครับ เอา หลังนั้น หลังนี้บ่ถืกนะครับผม ปูยังบ่ตายนะครับ เขาจะเอาเกาะหญ้าไว้ก่อนนะครับผม ปล่อยมันตายอยู่จั่งซี้แหละครับ เวลามันติดแบบตัวใหญ่ส่ำใดเอา ดึงแล้ว ดึงแล้ว อู้ มา มา โอ้ ตัวนี้ไหม โอ้ ตัวที่สองนะครับผม ใหญ่เลยนะครับ
จำแขนเลย
ตัวนี้ ผมกำโมหุ่มนะครับ โอเคนะครับผมผลงานเหยื่อปูมันนี่ก็ประสบความสำเร็จนะครับผม เอาสองตัว ครับ สองตัวนะครับผม ยามมันตัวนะครับ โอ้หลังนี้หลุดตัวนี้ หลังนี้เขาถือกินนะครับ เดี๋ยวไปหา เหยื่อปูมาใส่ก่อน ยามมันต้อนนะครับผมเดี๋ยวไปยามฟังพุ่นนะครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว โอ้ อยู่ครับตัวที่สามนะครับ โอ้ย สงสัยติดแต่ตอนดึกๆนะครับผม เหงาแล้วโอ้โห เหงาแล้วตัวนี้ เอาตัวที่สามครับ ตัวนี้ก็กำกระบุหุ่มนะครับผม วันนี้ก็ได้มาสามตัวนะครับผม กบนี่ก็คุบได้เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้บ่าวยามมายามมาถือจักตัวไม่ได้แต่กบ ตัวที่สามครับ ปูหมดนะครับผม หลังใดมันเงี้ยหมดนะผมจะถอดนะครับหลังใดมันเงี้ยเหลือผมก็จะใส่ไว้ เพราะว่ายามมันเว้นมันก็ติดนะครับเงี้ยปู โอ้หลังนี้ ไม่เตะพลาดเลย นี่บ่าวยามก็มาใส่อยู่ แถว อำเภอแก่งเลิงจานนะครับ แวะมาใส่แวะมาทำงานที่เก่านะครับผม ไม้หนูก็บ่ถือ ใส่หนูเสือมไปสี่หาลังก็บ่ถือนะครับ บรรยากาศมันได้นะครับบรรยากาศเยี่ยปู ทั้งปูเท่านี้ก็หาง่ายนะครับก้นเขาเดี๋ยวก็ได้ปูหน่อย โอ้ยมีอย่างมัน โอ้ยอุ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้ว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  ใส่งามๆเลยนะครับ ตัวที่สี่ครับผม เสานี่ครับ มีตัว งามๆนะกินอะไรเยี่ยมปู อยาก อู้ <laughs> ตกน้ำซ้ำซะ นี่ ตัวสี่นะครับผม กบนี่ก็บ่ได้ถ่ายทำไว้นะครับผม เมื่อคืนนี่มายามรอบนึง มันบ่กินนะครับ เหยื่อปูยามเมื่อคืน เมื่อคืนบ่ถืก สงสัยมันสิกินเดิกนะครับ ยามเช้าก็ผลงานสี่ตัว กบก็คุบได้เมื่อคืนนี้ครับผม เยื่อนทางน้ำพอดี <laughs> หลังใดมันเหยื่อเหลือผมสิใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวมาช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงก็สิมายามมึง แดดอุ่นนี่มันก็สิเริ่มกินปูอีกนะครับ ครับผม เบิ่งผลงานเช้านี้นะครับ ว่าได้ส่ำใดนะครับผม ได้ปลามาสี่ตัวนะครับ ปลาค่อสี่ตัวครับ เป็นตัวใหญ่นะครับผม สี่ตัว กบตัวหนึ่งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ซุ้มนี้เป็นปู มันตัวใหญ่จะเอาไปป่นนะครับ <laughs> ซุ้มนี้ใส่เบ็ดบ่ได้ บ่วงหนูก็บ่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าคลองบ่หลายปานใด บ่าวยำแล้วบ่ได้ใส่ไว้นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็พาพี่น้องมาใส่เหยื่อปูนะครับ มาชมบรรยากาศการใส่เหยื่อปู การกอเบ็ดนะครับผม เกาะเหยื่อปู แล้วก็วิธีการใส่ ว่าเอาปูไว้แบบใดนะครับผม เราจะเอาปูค้างไว้พวกกอหญ้าน้อยๆนะครับ เพราะมันเกี่ยว เพราะมันเกาะนะครับ ให้มันดิ้นจักหน่อย เพื่อให้ปลามันเห็นชัดเจนนะครับผม ใส่เบ็ดคันนะครับ สำหรับเหยื่อปูก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม คลิปนี้สิลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อีสานซิตี้ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแยมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สิลาไปก่อน สวัสดีครับ ต้มปลาครับผม